สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์เจริญศิลป์ครับ
เดี๋ยวมันพักเวลาพอดีไปไหน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทีมงานกำลังมากำลังร่วมตัวกันอยู่เถียงหน้าครับมื้อนี้มีโปรเจกต์ครับ เบิ่งพุ่นน่ะ อิหยังเนี่ยกล้องหลอดไฟ ป๊าด
ไปดูให้บอกซื้อ
อิหยังเนี่ย อันพี่เข็มเราสิเปิดร้านหมูกระทะครับอยู่อยู่เถียงหน้า กำลังเตรียมจัดเตรียมสถานที่พุ่นน่ะเห็นบ่ หลอดไฟพุ่นน่ะ หนึ่งร้อยหลอดครับพวงนี้ แจ้งวัดทงหน้าแถมมื้อนี้ คุณครับ อันนี้กำลังเทียบสนามฟุตบอลครับว่าสิเตะบอลกัน
หมอนข้าง รองรักหมอนข้าง สนามเพื่อนรัก
ที่พากันไล่สดครับเย็นนี้ จากจอดไปแล้ว
เจ้ากู
เสาโกครับเตรียมพร้อมแล้วเสาโก สิเตะบอลกัน จานเนี้ยใส่สตาร์ทเลียนได้วะนี่ มุนอุ้ยปุ้ย
ขออีเปลือมซะ
<laughs>
คุณ ท้า
มานี่ มานี่ มานี่มานี่มานี่
อันจะน้องมาใช้กันยอดเนี่ยจอคือคอนไววะ
เอานี่มานี่
เอ้ยอย่าทำดี
นี่ครับ มาถ่าน้ำตาลนั่นเนี่ย แอบรักน้ำตาลมานะ
อ้าวแล้วเจอกันแล้วเหรอ
ไอ้ตัวแม่ตัวนี้ไอ้ตัวผู้
ตัวแม่
ตัวแม่ จานจอดเอาแล้วครับกำลังเดี๋ยวพาไปเบิงลงไปเบิงอยู่ข้างล่างครับ
ใส่แม่บักข้าวเลย
มาเป็นเสาให้จำจำลองให้เนี่ยทุกคนเสาจำลอง
มามาลงมาลงมา นี่เราจะมีปาร์ตี้เล็ก ๆ กันนะครับ ไอฉลองปีใหม่ล่วงหน้าครับ
เครื่องปั้นนี่เสียงดัง
บ่ด่างเครื่องปั่นหน่อย
ตัวพ่วงเรา แต่ปักปักเริ่มเสียบตรงนี้อาจารย์คือตรงนี้เห็นปะ
ๆอย่างบรรยากาศการเตรียมสถานที่ครับ
อาจารย์เสากลางเอาเสากลางเอา ย้ายไปไหน แล้วครับสองลูก ลงข้างหลัง เขาหันหน้าขึ้น นี่แต่ เอากองเพียงว่าบังบอก หันหน้าขึ้นดูบอก
ก็ดีให้กันครับ
ไปดึงกอง ไปแก้เฟื่องอยู่ผุนมาอีกแล้วบาด เนี่ยเฟื่องอยู่ แก้มาตัว
เอารถ
ต้องหาเสาอีกครับ แต่ละอาจารย์เนี่ยกูแล้วออกความคิด เอ๊ะ หรือว่าสิหันหลังเขาเถียง
เสาไหม
หันหลังเขานี้ละนี่ หันหน้าลมเต็มๆเลยเนี่ยจะเป็นดอก
เออทางไหนก็ล่มกันมันล่ะ
ไปเอา
เออ เออทางไหนก็ล่มกันมันแหละ
ปึ๊บมันติดมันนี่ปึ๊บ
กำลังเตรียมสถานที่ครับ
มันปักลงรางเนาะ
วันเกิดพี่เขมครับวันนี้
ลงรางปึ๊บ
อาทิพิเศษนะจักหน้อยการไลฟ์สดอยู่ตรงหน้าที่แรกเขาจะไลฟ์สดอยู่ในห้องกะมื้อนี้เปลี่ยนสถานที่ครับ
ปึ๊บ ทุกไปอยู่เสากลาง เสากลางบ่ไหมเสามองหัน
จำลองคนเป็นเสาครับตอนนี้
มันจะติไปไปหาอาจารย์เฉินมันบ่
เชิญครับ
ไม่ได้วะ ที่บุญจิเออแมน เออแมนอาจารย์ปื้มจะออกไหม แมน จะไปหาอาจารย์เฉินหันเสาหนึ่งบานหนึ่งเอาว่างไว้หันเลยอาจารย์เอ้ยตันตันไปจับตรงนั้นเลยเออให้อาจารย์เฉินก็ได้ อาจารย์เฉินแล้วก็ดึงดึงมาอีกเส้นหนึ่งไหมเส้นหนึ่งมาเสากลาง ได้ไหม ว้าจะประมาณนี้ อันนี้ก็คือผ่ากลางเลย แมนแมน แต่ว่ามันจีมันจีย่อเขาอีกมั้ง ย่อเขา ย่อเขา
ต้องพิเศษนะยังไงครับวันพิเศษพิเศษ
หายอีกสี่เสาไอ้
เออมันถึงย่านนึกดอกส่วนเอาขึ้นไปน่ะ เอาฟางมามัด
แล้วก็ตั้งตั้งเสาขึ้น
แล้ว มันออกไก่บ่ได้นะไกลๆเพราะว่าเข้าใส่กล่องโทรศัพท์
เดี๋ยวไปหาลักตัดต้นยูคาเจ้าครับเดี๋ยวใกล้ๆนี่
โอเคภาพออกแล้ว
ครับ
ภาพออกแล้ว เอาหลอดไฟเสีย
เสานั่นก็บ่ต้องสูงนี่
สูงแค่สองเสาเดี๋ยวพ่อ
เสากลางอ่ะ
โอ้ยบ่ได้อีกละบัง
บ่บัง
กล้อง เสาก็สิบังกล้องด้วย
แต่สองเสาอันนี้
เฮ็ดสองเสานี่
แม่น
จังสี่บ่
แม่น
ฉันปื้มเอาออกเนาะ เอาคู่นี่นะ
เก็บไปซะก่อน
โอ้จำไงแล้ว
บังบังบัง
หมดคือหมด คือบ่เฮ็ดเลย
เอาหาเสาดิ
เสาก่อน
เจ้าเสาที่ไม่ยากนั่นเสา บังโอ้ห่วงโอ้ยอย่าว่า
เดี๋ยวเด้ต้นยูคาเลยอยู่ข้างถนนน่ะ
อยู่ข้าง
บ่อึดหยังน่ะ
ใช่หรอ
เอ๊ะเต็มอยู่มาอยู่ข้างเฮาดอก
เออตรงๆต้นยูคาพุ่นน่ะ
ข้างเฮาดอก
พูดงา
แต่งตัว แต่ละคนแต่งตัวเขายังสิไปเที่ยวแหละครับแต่ว่ามาทง
มาแก้ไหมอ่ะ มาขุดหลุมไหมไหม เจ้าขุดหลุมบ่โอเคแล้ว
บกหัก
กกหมาก <laughs> ตัดเลยบ่
ตัดเลย
<laughs> กกหมาก
ขุดหลุมไหม เอามา เสาใหญ่อยู่นี่
สาวสวยเฮ็ดหยังพุ่นน่ะ
ย้ำอยู่เลย อยู่ในมือเลย
จะเหยียบเด้อ
โจ๊กไม่ใช่เลยนี่
อาจารย์ปื้มคิดว่ายังไงครับ
มันก็ดีเนี่ย
มันก็ดีป่ะ
มันก็ดี
เอาเข้ากับมาไลฟ์สดอยู่ในทุกมือ
งาน
ต้อง บ่อาจารย์เอกบ่ครับ
บัวเด้อ
ก็อย่าง
เลยแหละ
ซุมือเข้ากับนอนนี่อยู่ซุมือเลย
บรรยากาศมันปลอดโปร่งดี
พอดีเฝ้าเถียงอาจารย์ฟุกมากกันเนี่ยนอนเถียง
เสียงเต็มที่ไหม
ครับ น้ำตาลแต่งตัวก็ยังจะไปเดินห้างนี่แหละ ชุดปกติ เอา พระเอกฟุกลงมือแล้วครับ กลกีปวมครับ
โอ้ยดาวรับไม่ได้ดาวรับไม่ได้ มันไม่เข้าใจดาว
ดาวรับบ่ได้
มันไม่เข้าใจดาวเลย
มันนะว่าเขาลูกฮักลูกแป้งเห็นบอเบิ่งเขาเห็นเปียก
หวยบ้างได้เห็นยังหนีก็ได้บ้างนั่นน่ะ โอ้ยเห็นมือเดียวโจเห็นมือเดียวย่องย่อง
มึงมาขุดกูอยู่ไปไทย
มือเดียวย่องได้ลาน่ะนะ โอ้ย
เกียร์ มัว
เอา
แป้งป่า คือหมูจะ
อู้เสียงลม
เหยียบเหยียบ เออถอดออกยังไงรักไปได้เนี่ย
จานเชื้อนไปถอดรักไอ้เข็ม
ทิ้งไว้เร็วไปตัวนี้ยัง
เออส่วนที่หาระดับได้เลยนะ ทิ้งดิ่งมาอย่างดีเลยนะ
อยู่แล้วมันรับน้ำหนักเลยนะ
อ่าพระเอกฟุกลงมือเองเลยครับมือนี่ ฮะ
ไอ้ต้นยูค่า ยูค่าอยู่นี่ละยูค่าอยู่หน้านี่ละ ฮะ
ว่าว่าได้
พ่อ
เดี๋ยวแถวนี้ไปแต่ขายแล้ว
ไม่ว่านั่น พ่อคือจะเป่าฟังรักเนี่ยแบบมันต้องแขนหลอดไฟก็ได้พ่อจังฟังบ่เขาบ่ได้แขนสูงเอาฟางมามัด
มัดไว้นะมัดไว้
เพราะว่าเขาตินั่งกันไง มันเป็นกล้องโทรศัพท์มันมุมสูงบ่ได้ นี่ขออภัยไว้ ได้อยู่ซ้ำนี่แหละแล้วก็ดึง ดึงลงหลัง ลักนั่นมันมันบ่ได้มันบ่มันนะ ได้ อาจารย์เชิญดึงยังบ่ขึ้นอยู่มั้ง ได้ได้ได้ หาเนี่ยมาคำ แล้วก็ ดึง นี่เนาะ แล้วก็ดึง
มันหยังอีก
เมื่อยน้ำ
ใช่ภาพสัตว์ป่า
ภาพดิ
ไทยภาพสัตว์ป่า
ใช่ภาพสัตว์ป่า
จุ่มจุ่ม สารคดี
ครับเห็นยังบ่ครับท่านผู้ชม
เจอ
รู้สึกไงบ้างครับ คุณฟุกจากที่อยู่ในห้องแอร์อยู่ที่บ้านมีความสุขสุขีแล้วมานี้มาเป็นชาวสวนคุณรู้สึกไงครับ
เศร้า
เศร้าบ่คือดอกเศร้า จากที่คุณนอนเล่นเกมแล้วก็คุณมีความสุขนี่ วันนี้คุณได้มาลงมาสวนรู้สึกไงครับ
เศร้าเศร้าคือหรอก
อย่าเห็นอีกจักเสียสิ
หาเห็นจักเสีย
โอ้ยอันนี้อันนี้ไม่มือเห็นแน่
ยัง
ก็มีเหล็กตัวนี้
นี่ยังบัด
รถเกี่ยวหยั่ง
สวยมากเลยไปหา
อีก ตัวนี้ก็ลักหนึ่งว่ะเอาลักเดียวนะ
แมนแมนมันสิลงเป็น ชาตินี้แล้วก็ลงแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ลง
คลิปนี้ก็สียาวเลยนะครับให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเฮา
เอามาเอาผ้ามาไปตัด
เนี่ยต้นยูคาพุ่นน่ะเลี้ยงแถหลายอยู่พุ่นน่ะปูน ต้นมะม่วงเลยบ่
ไม่หาของไทย
เอาทายหัวอาจารย์เปื้องโอ้ลืมลืมลืม
ฟุกนั่นต้นนึงอ่ะอยู่หน้ารถอ่ะ ตรงๆอ่ะนะ
สั่งผักกูก็ลงทุนให้
แม่นหยังเย็ก ขั้นค่ายได้นี่ นี่ครับ ทีมงานหัวมวล โอ้ยจะไปหาตัดได้หน่อยโพด
ไปตัดเลยค่ะ
ให้ไกลเลยเนี่ยวันกันทำเป็นกัน
ไปหน้าต่างนี้
เดินไปเดินมา
อุปกรณ์ เครื่องดนตรีก็อยู่พุ่นครับอยู่ทางเทิงเถียง
เสาเข็มก่อนเนาะ
ดนตรีก็อยู่ทางเถียง คลิปนี้ก็เงี้ยวแน่ก็ขออภัยเลยครับเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ นี่เด้ทัวนี่เด้
จะกินมะขามไหมได้เป็นไงวะ มีมะขามมันไหนคือไม่เห็นมะขามด้วยกันตรงเลย
บ่มีหน่วยมะขามบ่มีหน่วย เห็นได้จานพุกต้นยุค่าไอ้ต้นไอ้ผักไอ้ผักเกษตร ได้อยู่ได้นะ ได้ปะ อ่อนโพดปะ คันตัดออกแล้วก็ได้พอดีนะ
ลมพัดยังยนยันยันยัน
เฮ้ยสิเอาต้นนี่ต้นมะขามหน่อยต้นหมูมองหน่อยนี่ ตัดแมงหล่นนะโอ้ยขอโทษคือเป่าไพ่คำหยาบครับโอ้ยแล้วจิไป
มันเป็นอ่านิสัย
มันเป็นนิสัยของผมครับ <laughs> ผมบอกว่าสุภาพกับขออภัยด้วยครับ หลุดปาก
ก่อนเลยนะครับ
<laughs> ขออภัยไปณที่นี่เลย <laughs> เป็นการเว้าน้ำมูนะ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปอยู่ตอนนี้ก็ขอลงไว้ก่อนนี่ก็สิเฮ็ดเวียกก่อนครับบัดนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผู้ใดรับชมจบคลิปคอมเมนต์ไว้ในเด้อครับ เด้อสิขอบคุณมากครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โอมสุรศักดิ์รถแห่เจริญศิลป์นี่นะครับ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็
ได้ยังไง
ขอลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ